ชื่นชมยินดีกับทั้งเป็นการขอบคุณท่านรัฐมนตรีสุดาวันหวังสุภกิจโกศลค่ะ ท่านรัฐมนตรีเอ๋ย กาฬสินธุ์กำยิ่งดังน้ำสงป่ากุมบอนคือแก่แกงหางป่านั่งพรคือขาฝ่าลันจ้ากระจันหองปาดฝ่าลวงบนแตกจนจนคนปีกโมแซวกาลสินธุ์มีสุแนวแอนละบัมลำฟอนแท้แล้ว สุภกิจโกศลทางจังหวัดกาฬสินธุ์เราได้มีการต้อนรับด้วยการแสดงในการรำที่น่าภาคภูมิใจของชาวตำบลเหนือ โดยใช้นางรำ ขอเพลงชีวิตชาวนาค่ะ จะเห็นได้ว่านางรำของพวกเรานั้น
ขอน้อมประนมก่อนวันทา ให้องค์รักษา พื้นหน้า แดนทอง ขอถวายร่ายรำทำนองสรรเสริญแซ่ซองร้องรำสดุดี ข้าบาทป่วยราชชาวนา กราบลานเท วาผู้ประสิทธิ์ฤทธี ประทานน้ำเข้าในน้ำมากมีจนพวกเราประชาชี สุขสรานใจ ขอขมาน้อมบูชาองค์ท่าน ปวงเทพเทวันประทาน